ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 29 กันยายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน 5 คู่รวมถึงทางด้านของคู่กิจกรรมของเราด้วยนะครับมาทายสกอร์กันครับสำหรับคู่บาร์เซโลนากับเซบีย่านะครับว่าคู่นี้จะจบที่เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปนะครับส่งหลักฐานกันมาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับแคปหน้าจอส่งหลักฐานมาที่ @ ครับ100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใครทายถูกครับแจกไม่อั้นนะครับ100 ทุกท่านนะครับที่ทายถูกนะครับร่วมกิจกรรมสนุกๆกันแบบนี้ได้ทุกวันนะครับกับเรากับเหล่าร้อยหลาวันนี้คู่แรกครับก็เริ่มกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับฮอฟเฟนไฮม์เจอกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่ที่2ครับบาร์เซโลนากับเซบีย่าครับร่วมทายสกอร์กันได้นะครับในคู่นี้เป็นคู่กิจกรรมด้วยนะครับคู่3เป็นสตาร์บูร์กกับล็องส์นะครับคู่ที่4เป็นทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เจอกับซันเดอร์แลนด์ครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับศึกซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกสครับเบนฟิก้าเจอกับปอร์โต้ครับขาใหญ่ฟัดกันเองครับวันนี้นะครับสนุกสนานกันทีเดียว5คู่วันนี้มีกิจกรรมด้วยนะครับติดตามกันได้กับเราครับเหลาร้อยหลานะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VPT เด็ดของเราทำเงินกันอีกแล้วนะครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับตราหมีของเรานะครับก็ทำเงินไปได้เดือดทีเดียวนะครับคู่นี้มีถึง2ใบแดงฝั่งละ1ใบแดงครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับเอาชนะไปได้2-0คู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่แอตเลติโกมาดริดครับราคาปอน้ำสวยๆนะครับที่ 1.88 นะครับก็จังหนับรับตังค์กันไปแบบเต็มๆสำหรับทางด้านของอีกหนึ่งคู่นะครับก็ยังไม่มาตามนัดครับสำหรับอาซัดอักมานะครับนำไปก่อนด้วยครับ 1-0 สุดท้ายมาโดนตีเสมอ แล้วก็ทางด้านของสเต็ปของเรานะครับก็ติดอยู่แค่หมาป่าตัวเดียวครับไปพลาดท่าแพ้ไปครับที่เหลือเข้าหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบราก้าเฟเนบาเช่โบโดกลิมนะครับมากันหมดเหลือแค่โรม่าเท่านั้นนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวเดียวกันกับเราเหลาร้อยหลาก็สามารถทักทายกันมาได้ครับพี่ท่านไหนสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP นะครับทักกันมาได้ที่ LINE แอดของเราครับ @ ครับ 100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้ครับบุนเดสลีกาของเยอรมนีฮอฟเฟนไฮม์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ย4นัดหลังดอร์ทมุนด์ทั้งนั้นนะครับวันเวอยู่ฝ่ายเดียวนะครับนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ชนะไปได้1-0ก่อนหน้านั้นดอร์ทมุนด์ในบ้านก็ชนะได้ 1-0 เช่นกันนะครับเจอกันมา10นัดฮอฟเฟนไฮม์ชนะได้2ครับเสมอกัน3นัดดอร์ทมุนด์ชนะได้5นัดแต่เปิดแฮนดี้แคปมาเนี่ยครับฮอฟเฟนไฮม์ทำเงินไปถึง5นัดครับเจ้าไป1ดอร์ทมุนด์ทำเงินไป4นัดครับสกอร์สูง4สกอร์สูง6นะครับสกอร์ต่ำ4 2นัดล่าสุดสกอร์ต่ำนะครับยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นก็เป็นฝั่งทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับที่ยิงไปนะครับสกอร์สูงเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานกันบ้างครับฮอฟเฟนไฮม์งานดีนะครับในช่วงนี้เนี่ยนัดล่าสุดชนะยูเนียนเบอร์ลินในเกมเยือนไป 2-0 ก่อนหน้านั้นชนะโคโลนไป 3-1 ครับในบ้านในลีกนะครับชนะโวล์ฟบวกไป 3-1 เช่นกันนะครับชนะไฮเดนไฮม์ไป 3-2 ครับแต่มีแพ้ไฟบวกสะดุดให้เห็นอยู่นะครับในนัดเปิดฤดูกาลครับ1-2 เท่านั้นนะครับที่เหลือเก็บคะแนน3คะแนนเต็มมาได้ต่อเนื่องครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 7 แฮนดิแคปเปิดไป 18 นัดทำเงินไป 11 แพ้ไป 7 ครับสกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 นะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์บ้างนะครับนัดล่าสุดพลิกฟื้นฟอร์มกลับขึ้นมาได้หลังจากที่ไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็สะดุดแพ้มานะครับนัดล่าสุดชนะโวล์ฟบวกไป1-0 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ให้กับปารีสในเกมเยือนใน 2-0 นะครับชนะไฟบวกเสมอไฮเดนไฮม์นะครับเสมอโบคุมทีมท้ายตารางดอร์ทมุนด์ไม่ทำเงินนะครับค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ในช่วงนี้สถิติ 20 นัดชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 1 ครับเปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 10 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 14 สกอร์ต่ำ 6 นะครับนัดคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ครับเปิดราคามาที่ราคาปปน้ำเกือบ-10นะครับ 0.89 ราคารองเนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำล้นนะครับสกอร์สูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งเลยนะครับคู่นี้ไกลเลยนะครับสำหรับสกอร์สูงคู่นี้ทดสกอร์ต่ำกันไว้น่าจะดีกว่านะครับไม่น่าเกิน 3 ลูก ราคานี้ครับเหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของเจ้าบ้านครับไม่น่าจะแพ้นะครับในนัดนี้ถึงแม้ว่าจะขาดตัวหลักไป 2-3 คนก็ตามนะครับแต่ทางด้านของดอร์ทมุนด์ขาดซาบิเซอร์ไปนะครับไม่มีความลื่นไหลสักเท่าไหร่ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็บุกไปแพ้ปารีสเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่เจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์ครับกินหูมาสักข้างก็ยังดีครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของคู่กิจกรรมของเราด้วยนะครับสำหรับบาร์เซโลนาวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเซบีย่านะครับกิจกรรมของเราก็ทายสกอร์กันมาได้ในข้างล่างคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็แคปหน้าจอโชว์หลักฐานกันมาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @100RA นะครับเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกันแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับใครทายถูกแจกไปเลยครับ100นะครับทุกรางวัลนะครับที่ทายสกอร์ถูกกันเข้ามานะครับมาดูผลงานกันบ้างครับเจอกันมา10นัดนะครับบาร์ซ่าชนะไป6เสมอกัน3เซบีย่าชนะไป1นัดเท่านั้น2นัดล่าสุดบาร์เซโลนาชนะไปทั้งไปและกลับนะครับด้วยการที่แล้วเนี่ย 3-0 ทั้ง2นัด10นัดเจอกันแฮนดิแคปเปิดมา10นัดบาร์ซ่าทำเงินไป5เจ้าไป1ครับเซบีย่าทำเงินไป4สกอร์สูง3สกอร์ต่ำ7 2นัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับบาร์ซ่านัดล่าสุดนะครับเสมอกับมายอร์กามา 2-2 แล้วก็เดยองเจ็บไปด้วยนะครับนัดนี้ก็อาจจะต้องรอเช็คความฟิตด้วยนะครับบาร์ซ่าครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้าน3นัดชนะมา3นัดติดยิงไป13ลูกนะครับ4นัดหลังเนี่ยยิงไป15ลูกแล้วนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านชนะเซลตาบิโก้ไป 3-2 พลิกนรกแต่ไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับก่อนหน้านั้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกเปิดฤดูกาลของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำผลงานได้ดีครับชนะทางด้านของรอยัลอันเวิร์ปไปถึง 5-0 ครับชนะเรอัลเบติสไป 5-0 เช่นกันนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 4 แฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 10 เจ้าไป 1 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 15 สกอร์ต่ำ 5 นะครับนัดหน้าบาร์ซ่าไปเยือนปอร์โต้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ต้องมาบริหารขุมกำลังกันเลยครับวันนี้ครับบาร์ซ่านะครับทางด้านของเซบีย่าบ้างครับนัดล่าสุดชนะอัลเมเรียถึง 5-1 ครับเสมอโอซาซูน่า 0-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเสมอกับล็องส์ไปในนัดแรก1-1 เก็บ1คะแนนมาได้ในบ้านนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 7 แฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 3 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับนัดหน้าเซบีย่าไปเยือน PSV ไอโอเฟนถือว่าเป็นงานยากเลยนะครับสำหรับเซบีย่า วันนี้ครับอย่างที่ได้เรียนไปครับบาซ่าขาดเดยองกับเปรดี้ครับก็ต้องมาดูครับว่ากาบี้กุนดูกันกับโรเมลูเนี่ยจะทำผลงานได้ดีหรือไม่นะครับทางด้านของเซบีย่าเนี่ยก็อยู่กันเกือบครบครับลุ้นอาการบาดเจ็บของอาคุนย่าเท่านั้นนะครับถ้าได้กลับเข้ามาแล้วเนี่ยเกมรุกก็กลับมาดุดันเหมือนเดิมนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลน่าครับเปิดราคามาขาดแล้วก็แพงทีเดียวครับอยู่ที่ลูกครึ่งเลยครับน้ำเต็มถึงแม้ว่าจะขาดเดยองกับเปรดี้ไปนะครับราคาก็ยังแข็งเหมือนเดิมครับสกอร์สูง3ลูกเต็มคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของบาร์เซโลน่าครับเล่นในบ้านนะครับดุดันเหมือนเดิมเซบีย่าช่วงหลัง drop นะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดลุ่ยวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าเซบีย่าจะเซตทีมมายังไงที่เพื่อที่จะสู้กับบาร์เซโลน่าที่ไม่มีเดยองกับเปรดี้นะครับทางด้านของความลื่นไหลนะครับขาดเปรดี้กับเดยองไปบาซ่าเกมรุกก็อาจจะไม่ถึงกับแพงมากมายครับแต่วันนี้เนี่ยเหล่าร้อยหลายังมองว่าคู่นี้เซบีย่าน่าจะแพ้ไม่เกิน1ลูกนะครับสกอร์อาจจะจบด้วยสกอร์เสมอด้วยซ้ำนะครับ 1-1 2-1 หรือ 2-2 นะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะแค่ลูกเดียว 1-0 สำหรับบาซ่านะครับมองว่าบาซ่ามีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มได้มากกว่าแต่ชนะไม่เกิน1ลูกครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เซบีย่าครับราคาลูกครึ่งครับกินหูมาสักข้างหรือกินมุมมาสักข้างหนึ่งก็ยังได้เต็มนะครับในคู่นี้ครับให้รองที่เซบีย่านะครับแล้วก็กิจกรรมกันด้วยนะครับฝากเรื่องกิจกรรมกันด้วยทักทายกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์กันมาได้เลยครับแจกไม่อั้นครับแจกไม่อั้นวันนี้นะครับมาร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันครับไปต่อที่คู่ที่3ครับเป็นทางด้านของสตาร์บุกกับล็องส์นะครับคู่นี้ลีกเอิงของฝรั่งเศสสุดมันแน่นอนครับนัดล่าสุดล็องส์ชนะไปในบ้านครับ 2-1 ที่พบกันมา10นัดเนี่ยสตาร์บุกชนะไป4ครับเจ้ากันไป3ล็องส์ชนะไป3นะครับเจอกัน10นัดแฮนดี้แคปเปิดมาสตาร์บุกทำเงินได้ถึง6นัดครับเจ้ากันไป1ทางด้านของล็องทำเงินไป3นัดเท่านั้นเองครับสกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5ผลงานนะครับทางด้านของสตาร์บุกฟอร์มเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับดูดีแต่นัดล่าสุดเกมเยือนชนะเม็ดมา 1-0 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอกับมงปิเย่ไปนะครับ 2-2 นะครับเกมเยือนเนี่ยแพ้นีสกับแพ้โมนาโกนะครับทีมอันดับใกล้กันนี่ก็กินมาได้ครับอย่างตูลูสตาร์บุกก็ชนะมาได้ 2-0 ในบ้านนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 5 เปิดตลาดไป 16 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 6 สกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 นะครับทางด้านของล็องส์บ้างนะครับได้เตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับแต่นัดล่าสุดครับพลิกกลับชนะตูลูสมาได้ 2-1 ฟอร์มดีเหมือนจะกลับมาแล้วนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยครบทีมมากกว่านะครับทางด้านของล็องหลังจากที่ผู้เล่นต้นฤดูกาลเนี่ยเจ็บไปเยอะนะครับผลงานเนี่ยกลับมาดีนะครับ 20 นัดชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 5 ครับเปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินไป 6 เจ้าไป 3 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นะครับนัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับเรียกได้ว่าเล่นมันขึ้นนะครับสำหรับล็องนะครับฟอร์มฤดูกาลที่แล้วเป็นรองจ่าฝูงเนี่ยกลับมาแล้วนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อเลยครับเป็นทางด้านของล็องนะครับเปิดมาต่อที่ปปเลยนะครับราคาค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงมาทางด้านของล็องครับอันดับห่างกันเยอะนะครับ สตาร์บูกในบ้านถือว่าฟอร์มดีด้วยนะครับแต่ล็องเปิดมาต่อเลยครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของสตาร์บูกถึงแม้ว่าจะเป็นรองในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแต่เล่นในบ้านก็ยังดูดีอยู่แต่ก็ยังเชื่อว่าราคามันค่อนข้างที่จะแข็งครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตตามราคานะครับให้ต่อไปที่ล็องทีมเยือนนะครับน่าจะกลับฟอร์มมาดีแล้วครับให้ต่อที่ล็องส์ครับราคาปปครับน้ำ-10สวยๆครับไปต่อกันที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซันเดอร์แลนด์นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุด ในฤดูกาลที่แล้วครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะไปในบ้านครับ 2-0 ที่เหลือก็บ้านใครบ้านมันนะครับส่วนมากก็เป็นทางด้านของเชฟฟิลด์แหละครับชนะไป 4 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ชนะได้ 4 นัดในบ้านส่วนมากก็เป็นเชฟฟิลด์นะครับชนะได้เจอกันไปแฮนดิแคป 10 นัดที่เปิดมานะครับเชฟฟิลด์ทำเงินไป 4 ครับซันเดอร์แลนด์ทำเงินไป 6 นัดนะครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 6 นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของสกอร์ต่ำนะครับ 3 นัดล่าสุดด้วยนะครับยิงไม่เกินแฮนดิแคปมาดูผลงานกันบ้างครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ยังไม่ฟื้นคืนชีพนะครับหลังจากที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยเปิดฤดูกาลมาเก็บได้แค่ 3-4 คะแนนเท่านั้นนะครับที่เหลือในแพ้รวดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ไปเยือนสวอนซีครับแพ้ไป 3-0 ครับก่อนหน้านั้นเสมอมิดเดิลสโบรในบ้านครับ 1-1 แพ้อิปสวิช 1-0 นะครับเสมอลีดเสมอแมนฟิลด์ในลีกคัพนะครับแพ้ให้กับคาร์ดิฟเกมเยือนแพ้เปสตันนะครับโอ้โหเรียกกันว่าฟอร์มเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ถึง 10 นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 5 แพ้ถึง 15 นัดนะครับสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 มาดูทางด้านของซันเดอร์แลนด์บ้างครับนัดล่าสุดสะดุดมานะครับแพ้ให้กับคาร์ดิฟคาบ้านครับ1-0ก่อนหน้านั้นฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ3นัดติดยิงไป 11 ประตูชนะแบ็กเบิร์นชนะควีนส์ปาร์คแล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่มาแพ้คาร์ดิฟนะครับผลงาน 20 นัดครับชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 5 เปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินไป 8 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 7 สกอร์สูง 15 สกอร์ต่ำ 5 นะครับในตารางเนี่ยทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับยังอยู่หัวตารางมีลุ้นนะครับมี 15 คะแนนทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เพิ่งจะเสมอ 2 นัดมีแค่ 2 คะแนนอยู่ทีมบ๊วยนะครับวันนี้เนี่ย ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับเปิดต่อมาแค่ราคาปปเท่านั้นครับราคาแปลกอีกแล้วนะครับจะบังคับให้เชฟฟิลด์ชนะหรือไม่นะครับคู่นี้เนี่ยยังต้องพิจารณากันอีกทีก่อนเตะนะครับว่าราคาจะไหลไปฝั่งไหนนะครับแต่ถ้าราคาไหลไปเสมอหรือราคายังคงอยู่ที่ราคาปปเนี่ยเหล่าร้อยหลาขอซื้อราคานะครับให้ลองที่เชฟฟิลด์แต่ถ้าราคาขยับขึ้นเป็นครึ่งหรือครึ่งควบลูกนะครับซันเดอร์แลนด์น่าจะมานะครับคู่นี้ก่อนเตะเช็คราคากันอีกทีนึงแต่ถ้าตามฟอร์มตามโมเมนตัมแล้วเนี่ยซันเดอร์แลนด์ครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ในนัดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ซันเดอร์แลนด์ครับราคาปปหรือราคาถ้าขยับขึ้นนะครับให้ต่อที่ซันเดอร์แลนด์นะครับถ้าราคาขยับลงเนี่ยให้รองที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์หรือราคาเท่าเดิมเนี่ยรองที่เชฟฟิลด์นะครับแต่ยังเลือกไปที่ ซันเดอร์แลนด์ครับคู่นี้ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับซุปเปอร์ลิก้าของโปรตุเกสนะครับคู่ใหญ่เลยนะครับเบนฟิก้าวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของปอร์โต้นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเบนฟิก้าชนะไปนะครับในบอลการกุศล 2-0 ก่อนหน้านั้นปอร์โต้ครับชนะได้นะครับเกมเยือนเนี่ยชนะไป 2-1 ฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันมา 10 นัดเบนฟิก้าชนะไป2ครับเสมอ 2 ปอร์โต้ชนะได้ถึง 6 นัดครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยพลาดท่าแพ้ไปนะครับปอร์โต้น่าเสียดายทีเดียวไม่วิ่งหรือกันเลยนะครับแฮนดิแคปเปิดไป 10 นัดเบนฟิก้าทำเงินไป 3 ปอร์โต้ทำเงินไป 7 ครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 6 นะครับมาดูผลงานกันบ้างครับในลีกเบนฟิก้าก็ยังเป็นเบนฟิก้าครับชนะได้ต่อเนื่องนัดล่าสุดไปเยือนโปรติโมเนเซ่ชนะได้ 3-1 ก่อนหน้านั้นนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแพ้ให้กับเรดบูลซาบวกไป 2-0 ชนะวิเซล่าชนะวิกตอเรียกิมาไลนะครับชนะกิวิเซนเต้ชนะอามาดอร่านะครับนัดเปิดฤดูกาลแพ้บาวิสตาไปเท่านั้นเองนะครับสำหรับเบนฟิก้ายิงได้ทุกนัดครับมาดูทางด้านของสถิติกันบ้างครับ20 นัดชนะ 15 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับเบนฟิก้าเปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 6 เจ๊าไป 4 แพ้ไป 8 ครับไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปเท่าไหร่ต่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเบนฟิก้าสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดหน้าเบนฟิก้าไปเยือนอินเตอร์มิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับน่าติดตามทีเดียวนะครับทางด้านของปอร์โต้บ้างครับหลังจากที่พลาดท่าแพ้ให้กับเบนฟิก้ามาก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะมาต่อเนื่องแล้วก็มีเสมอให้เห็นแค่นัดเดียวเท่านั้นในลีกนะครับนัดล่าสุดเอาชนะกิววิเซนเต้ไปได้2-1 แต่ไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับก่อนหน้านั้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนชัคตาโดเนตครับชนะได้ 3-1 นะครับชนะอามาดอร่า 1-0 เสมออารัวก้านะครับชนะลิโออาร์ฟชนะฟาเลนเซ่ 2-1 ชนะโมไลเลนเซ่2-1 ไม่ผ่านแฮนดี้แคปผ่านแค่นัดเดียวครับเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นในลีกเนี่ยถึงแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องแต่ไม่ทำเงินให้กับนักลงทุนเท่าไหร่ครับแฮนดี้แคปเปิดมา 18 นัดทำเงินได้แค่ 5 นัดครับเจ้าไป 1 แพ้ถึง 12 สถิติส่วนตัวเนี่ย 20 นัดชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับแต่แฮนดี้แคปไม่กินนะครับสำหรับปอโต้นัดหน้าปอโต้เจอกับบาร์เซโลนาเลยนะครับงานหนักอึ้งเลยนะครับสำหรับปอโต้นัดหน้านะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับขุมกำลังผู้เล่นเนี่ยอยู่กันครบครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือรอเช็คความฟิตนะครับเป็นเบนฟิก้าครับเปิดราคามาที่ราคาปปน้ำขาวนะครับเปิดต่อมากับปอโต้เลยครับถือว่าใช้แฮนดี้แคปเดียวกับบอลการกุศลนะครับเบนฟิก้าก็ถือว่าเหนือกว่าครับเวลาเล่นในบ้านกับปอโต้นะครับแฮนดี้แคปสูงอยู่ที่2ลูกครึ่งน้ำ-10คู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านของเบนฟิก้านะครับถึงแม้ว่าเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่นัดล่าสุดมาแก้ตัวได้บอลในลีกนะครับบอลลีกก็ยังถือว่ายืนหนึ่งอยู่นะครับสำหรับเบนฟิก้าปอโต้ก็ยังมีแกว่งให้เห็นนะครับแต่นัดนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะสู้เบนฟิก้าได้หรือไม่ทีเด็ดที่ขาดอยู่ที่เจ้าบ้านครับแต่ทางด้านของเรียกได้ว่าโชคหรือแม้ว่าบอลกระเด้งกระดอนมาหาเนี่ยก็ปอโต้ซะส่วนใหญ่เลยครับช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับปอโต้เป็นบอลรองนะครับ ไม่น่าจะแพ้ครับคู่นี้น่าจบที่เสมอเพราะฉะนั้นให้รองที่ปอโต้ครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปปครับจังหนับรับตังกันครบ5คู่วันนี้ครับค่ำคืนนี้ครับไปทบทวนกันอีกทีนึงครับ5คู่วันนี้ประกอบด้วยคู่แรกครับฮอฟเฟนไฮม์กับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ดอร์ทมุนด์เหนือกว่าแต่เล่นในบ้านของฮอฟเฟนไฮม์เหล่าไรหลายังเชื่อว่าฮอฟเฟนไฮม์นัดนี้น่าจะยันได้อยู่นะครับให้รองที่เจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์ครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปปครับคู่2ครับบาร์เซโลนากับเซบีย่าคู่นี้ร่วมทายสกอร์กันมาได้ด้วยนะครับลุ้นรับ100นะครับทุกรางวัลที่ทายถูกนะครับ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับบาร์ซ่ากับเซบีย่าคู่นี้มองว่าเซบีย่าไม่น่าจะแพ้เกิน1ลูกครับน่าจะเอาอยู่นะครับหลังจากที่บาร์ซ่าขาดความลื่นไหลไปโดยที่เปรดี้กับเดยองไม่อยู่นะครับวันนี้เจ็บก็ให้รองที่เซบีย่าครับราคาลูกครึ่งนะครับคู่ต่อไปครับสตาร์บูกับล็องถึงแม้ว่าเจ้าบ้านครับฟอร์มดีต่อเนื่องครับอยู่ดีล็องมาต่อเฉยเลยนะครับเปิดล็องมาต่อแบบนี้น่าจะพลิกฟอร์มกลับมาดีต่อเนื่องแล้วนะครับสำหรับล็องให้ต่อที่ล็องครับราคาปปครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์กับซันเดอร์แลนด์นะครับซันเดอร์แลนด์เปิดต่อมาไม่ขาดนะครับอยู่ที่เสมอขยับขึ้นมาปปเท่านั้นทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับไม่ชนะใครมาเลยนะครับแล้วก็เสมอแค่2นัดเท่านั้นหลังจากเปิดฤดูกาลมาซันเดอร์แลนด์ด้วยซ้ำนะครับที่ฟอร์มดีครับแต่ราคาเปิดมาต่อน้อยไปหน่อยนะครับก็ต้องรอเช็คราคากันอีกทีแต่ก็ยังเลือกเชียร์ที่ซันเดอร์แลนด์นะครับคู่นี้ให้ต่อที่ซันเดอร์แลนด์ราคาปปครับคู่สุดท้ายครับเบนฟิก้ากับปอร์โต้นะครับเบนฟิก้าเจ้าบ้านเปิดต่อมาขาดทีเดียวนะครับกับทางด้านของปอร์โต้เนี่ยหลังจากที่เจอกันมานัดล่าสุดในบอลการกุศลนะครับเบนฟิก้าชนะไปถึง2-0แฮนดิแคปก็น่าจะอ้างอิงจากตรงนั้นแต่ฟอร์มหลังสุดเนี่ยปอร์โต้ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากกว่าความผิดพลาดลดน้อยลงไปเยอะครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้าด้วยซ้ำนะครับที่ผิดพลาดค่อนข้างที่จะง่ายนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ปอร์โต้ครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันครบ5คู่ครับค่ำคืนนี้ครับมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับใน LINE แอดของเรานะครับที่ @ ครับ100RA นะครับคอมเมนต์คู่ระหว่างบาร์เซโลนากับเซบีย่านะครับว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่มารับ100กันนะครับ add กันมาได้ครับใน LINE แอดของเรามาร่วมสนุกมาร่วมกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้มีให้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ดูบอลให้กันอย่างสนุกสนานครับพรุ่งนี้รับตังกันครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับสวัสดีครับ